นิ้วใดนิ้วหนึ่งก็ได้
เล็บ
ตัดเล็บ เล็บเท้าก็ได้ เล็บมือก็ได้ บางส่วนใส่เข้าไปในนี้
ค่ะ
นะ แล้วเอาปลอยผม นะใส่เข้าไปหน่อยหนึ่ง ชายเสื้อ ที่มีได้อะหาเส้นได้แล้วดึงมันนิดนึง ใส่เข้าไป นะแล้วเดี๋ยวไปที่ศาลเจ้าพระเพลิง เดี๋ยวให้แชร์ location ให้ตรงเนี้ยเอาให้ใกล้ๆ ไปเติมน้ำมันตะเกียงแต่ก่อนไปเติมน้ำมันตะเกียงเอาที่ไปลอยก่อน ไปลอยน้ำก่อน ข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้ขอฝากนะครับ สัญลักษณ์ร่างกายของข้าพเจ้า ชื่อนี้วันเดือน ชื่อนี้นามสกุลนี้วันเดือนปีเกิดเท่าไหร่อายุเท่าไหร่ บอกให้หมดไปกับแม่น้ำเจ้าพระยา เปรียบเสมือนแม่น้ำคงคา ที่มีพระแม่ธรณีอยู่ด้านล่าง ขอได้โปรดลอยทุกข์ลอยโศกลอยโรคลอยภัยของข้าพเจ้าหายไป ตั้งแต่นี้ต่อไปขอให้มีกิจการค้า ชีวิตข้าพเจ้าให้ลื่นไหลมีผู้อุปถัมภ์ค้ำชู แล้วก็ลอยลงไปไม่ต้องหันไปมอง มันจะคว่ำมันจะหงายก็ช่างหัวมันเสร็จแล้ว